เวลาที่เราต้องตอบคอมเมนต์นะคะ มากๆนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดอาการเมื่อยนิ้วของเราได้ แต่วันนี้พี่หนิงมีวิธีการการตอบคอมเมนต์ของเพื่อนง่ายๆมาฝากนะคะ ด้วยการ ใช้เสียงของเรานี่แหละค่ะ วิธีการทำอย่างไร
วิธีการนะคะเมื่อเข้ามาหน้าคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็เข้าไปที่คอมเมนต์นะคะ เราต้องการตอบคลิปวิดีโอของเพื่อนคนนี้นะคะ เราก็มาที่ตรงบันทึกเสียงนี่แหละค่ะ แล้วก็ทำรายการบันทึกเสียงไปได้เลยนะคะนะคะเขาจะพิมพ์ให้เราโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะ อันนี้คือพิมพ์ให้อัตโนมัติแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กด เครื่องหมายส่งต่อไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะสำหรับการตอบคอมเมนต์ด้วย การใช้การบันทึกเสียงแทนการพิมพ์นะคะ เห็นไหมคะ ไม่เมื่อยนิ้วด้วยนะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย